สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาดูการตัดต้นไม้ที่สวนหลังบ้านของ Paa Muakdang กันนะคะ ก่อนตัดเดี๋ยวให้ดูภาพเก่า ตอนที่ Paa Muakdang มาดูบ้านครั้งแรกกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หลังบ้านรกแบบนี้เลย จริงๆแล้วสาเหตุที่ต้นไม้เยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือเจ้าของบ้านเดิม เขามีอาชีพปลูกต้นไม้ขายค่ะ เขาเพาะขายเพาะอะไรไว้เยอะแยะแหละ มีทั้งไม้ประดับไม้ผลสารพัดเลย แล้วทีนี้เขาก็ปล่อยบ้านทิ้งไว้นาน ต้นไม้มันก็เลยโตสูงท่วมหัวกันหมดเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆ Paa Muakdang ก็ตัดไปเยอะแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่โอนกันเสร็จก็เที่ยวเข้ามาตัดไปรื้อไปก็เกือบจะหมดแล้ว เหลือแต่ต้นที่มันใหญ่หน่อย ซึ่งเราทำไม่ไหว แล้วบังเอิญจ้างเขามาตัดต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน แล้วคุยต่อรองราคากันได้ ก็เลยให้เขามาเคลียร์ต้นไม้หลังบ้านให้ซะเลย ช่างหนุ่มสองพี่น้องฝรั่งนี่เขาก็น่ารักค่ะเพื่อนๆ คนพี่ตัดคนน้องเก็บกิ่ง ตอนนี้โทรเรียกคุณพ่อมาช่วยอีกแรงนึงค่ะ คุณพ่อก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้ลูก เพราะว่าแกอายุเยอะแล้ว แกทำงานหนักเหมือนลูกไม่ได้ แต่แกก็มาคอยกำกับให้ค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลย เท่าที่สัมผัสดู คนเมืองนี้น่ารักค่ะเพื่อนๆ เขาไม่รังเกียจคนเอเชีย เขามาเขาคุยกับเราดีมาก จากที่เราจ้างช่างมาตัดต้นไม้ กลายเป็นว่าเราได้เพื่อนบ้านเพิ่มค่ะ เขาคุยกับเราแนะนำสภาพอากาศ แนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับเมืองนี้ให้เราฟัง แล้วเวลาเขาตัดกิ่งไม้ กิ่งไม้หล่นไปตรงไหน ใบไม้ร่วงไปตรงไหน เขาตามเก็บขึ้นรถหมดเลยค่ะ เขาเอาไปทิ้งให้ค่ะเพื่อนๆ Paa Muakdang เห็นแล้วก็สงสารเขาเลยทนไม่ได้ต้องมาช่วยเขาเก็บกิ่งไม้ค่ะ <laughs> เขาบอกให้หยุดก็ไม่หยุดช่วยเขาเก็บ Paa Muakdang เป็นประเภทโรคจิตค่ะเพื่อนๆ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆไม่เป็น ต้องมีโน่นมีนี่ทำ มีอะไรให้เราหยิบให้เราจับทำตลอด มันถึงมีความสุข ชีวิตมันถึงจะสมบูรณ์แบบค่ะ <laughs> บ้านหลังนี้ที่ดินกว้างค่ะเพื่อนๆ ยาวเข้ามาข้างหลังเยอะเลยเหมือนกัน อนาคตถ้าเราถ้า Paa Muakdang รวยมีเงินเยอะขึ้นนะคะ อาจจะสร้างบ้านไว้ข้างหลังได้อีกหลังนึง หรืออาจจะทำเป็น granny flat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดไว้เล่นๆในใจนะคะ แต่ตอนนี้หลังบ้านเขาจะมีกระดาษเก่าๆไว้อันนึงหลังนึง อนาคตต่อไปเราก็อาจจะรื้อออก ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน ไว้เก็บของที่เราไม่ใช้ค่ะ ไว้ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปทีละอย่างเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ Paa Muakdang ก็จะตัดต้นไม้ที่มันรกๆนี่ออกก่อน แล้วถ้าเราอยากจะปลูกใหม่ก็ค่อยปลูก แต่ว่า Paa Muakdang จะไม่ปลูกอะไรให้รกหรอกค่ะ จะปรับหน้าดินให้เสมอกันก่อน ให้หน้าดินเรียบๆ แล้วเวลาปลูกอะไรจะพยายามใส่กระถางไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราลงดินแล้ว เกิดเราไม่ชอบตำแหน่งไม่ชอบ เราจะต้องมาขุดมารื้อมาจ้างเขาตัด มันเสียเวลาใส่กระถางไว้ก่อน เอาให้เราชัวร์ๆจริงๆ แล้วค่อยลงดินอีกทีนึง ซื้อบ้านเก่าก็อย่างนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ เราก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆปรับปรุงไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ อาศัยว่าเราชอบตรงที่ที่ดินเขากว้าง Paa Muakdang ก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปรับปรุงซ่อมแซมไปก่อน เพราะว่าจริงๆก็ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่หรอกค่ะ Paa Muakdang ยังพักอยู่ที่เดิม ยังทำร้านอาหารไทย อยู่ที่ริเวอร์สโตนที่เดิมค่ะ ยังไม่ได้ย้ายเข้ามา ก็ทำร้านอาหารไปเรื่อยๆก่อน เพราะร้านเราก็ยังก็ยังขายดีอยู่ เราก็ <laughs> ยังเสียดายค่ะเพื่อนๆ เอาให้บ้านเราสวยงามพร้อมอยู่อีกสักหน่อย แล้วค่อยย้ายมาทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้จริงๆเขาก็ประกาศขายนานแล้วนะคะเพื่อนๆ Paa Muakdang ดูในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ที่เขาลงขายนะคะ คือบ้านจะหลังเล็กๆ แล้วก็หน้าบ้านนี่รกไปด้วยต้นไม้ หลังบ้านก็เต็มไปด้วยต้นไม้ มันก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่คนเขาไม่ซื้อ ใครๆเห็นก็มองผ่าน เพราะว่าบ้านรกจังเลยต้นไม้ทึบไปหมด เหมือนไม่น่าสนใจว่างั้น ก็เลยเหลือมาถึงเราค่ะเพื่อนๆ บ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นบ้านในฝันเหมือนกับเจ้าของบ้านท่านเก็บไว้ให้เราโดยเฉพาะเลยค่ะ หมวกแดงดูบ้านหลังนี้ในอินเทอร์เน็ต ดูคืนนึงเป็นสิบสิบรอบค่ะเพื่อนๆ ซูมภาพดูขยายภาพดู ดูยังไงก็ถูกใจ ดูยังไงก็ถูกสเปค คือใช่เลย ที่หน้าบ้านกว้างๆ ที่หลังบ้านกว้างๆ ยาวๆ ลึกๆแบบนี้ อุ้ยเป็นบ้านในฝัน ต้นไม้จะรกจะทึบไม่เป็นไรเราตัดได้เราถางได้ Paa Muakdang รบเร้าสามีให้มาดูบ้านหลังนี้ให้ได้ มาถึงแล้วสามีไม่ชอบทะเลาะกัน <laughs> Paa Muakdang ก็ดื้อดึงจะเอาให้ได้ จนสุดท้ายคุณสามีต้องตามใจค่ะ แล้วตอนนี้คุณเธอก็เปลี่ยนใจแล้วค่ะเพื่อนๆ กลับใจแล้ว หลงรักบ้านหลังนี้เขาเต็มเปาเลยค่ะ ชมอยู่นั่นแหละ หลังบ้านเรากว้างมาก หลังบ้านเรากว้างจัง หลังบ้านเราสวย เดี๋ยวอีกหน่อยเราปลูกบ้านได้อีกหลัง <laughs> พูดอยู่นั่นแหละค่ะ ตอนนี้คุณเธอก็ซื้อต้นไม้มาปลูกเรียงไว้เต็มหลังบ้านเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจ้า